สวัสดีจ้า สวัสดีจากวิมานไม้บึงกาฬจ้า ช่วงนี้อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของช่องนะคะ อาจจะดูเงียบๆไปแล้วก็บ่ค่อยได้โพสต์เกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็ งานใน สวนไม้เท่าไหร่นะคะ พอดีไปเริ่มภารกิจใหม่นะคะ ดูนก ทำงานสำรวจนกจ้าก็เลย เหมือนกับ ทิ้งช่วงของการอัพคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ไป แต่ว่าก็ยัง ก็ยังทำต้นไม้อยู่นะคะ ยังขายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ จะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งสภาพมันจ้ะ โดนหนอนลงนะคะหนอนหนอนมันลงผักสาบมันจ้ะ มันก็ได้เหลือแต่เงาโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> กำลังตกใจหนอนจริงๆนะเสียงตะกี้นี่ นี่มาไม่อยากเห็น ไม่อยากถ่ายใกล้ๆย่านเพื่อนสยองน้ำนะคะ ตัวใหญ่มากมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ เป็นหนอนเอ่อเหลืองแดง น้ำตาลแดงแกมเหลืองนะคะ มันจะไล่สลับกันนะคะ โอ้ยเยอะแยะมากกี่ตัวนะสามตอนนี้เห็นอยู่ในนี่สามตัวนะคะ แต่ถ้าลงไปดีๆก็จะเห็นลายโยมบกล้าบกล้าเข้าไปใกล้มันปานใดมันตัวใหญ่ ส่วนแปลงนี่จะเป็นมะแปมมะแปมนี่ โตเร็วเหมือนกันนะคะบางนะ ต้นใหญ่เหมือนกัน นี่ต้นต้นนี้นะสูง สูงประมาณสิบเซนติเมตรแล้วได้แล้วค่ะ ก็ยังไม่ถึงสิบเซนหรอกเกือบๆนะคะต้นนี้สูงสุด นอกนั้นก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้หมักแป้มที่เพื่อนๆถามไทยเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็ถามเข้าไปในไลน์นะคะ ยังบ่มีจำหน่ายนะคะต้นเล็กเพราะว่ามันคันเอาต้นนี้ไปมันกัน รุ่นนะคะ รุ่นว่ามันสิใหญ่บ่สินะคันเฮาเอาไปเฮาอาจจะดูแลบ่ดีมันอาจโอกาสการตายมันจะสูงอยู่ สำหรับพวก ที่พี่บัวจะปล่อยต้นละสามสิบห้าบาทจะเอาต้นที่มันไซส์ประมาณยี่สิบเซนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเอ่ออีกประมาณ สามสี่ เดือนถ้ารุ่นนี้ ใหญ่พอขายก็จะเริ่มจำหน่ายออกนะคะ ให้เพื่อนๆที่สนใจอยากปลูกหมักแปมเอาไปปลูกลองเบิ่งนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่อธิบายนะคะมะแปมมีตัวผู้ตัวเมีย การเอาต้นเล็กมันไปก็ต้องรุ่นเองเนาะ ว่ามันสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะคะ ผู้คนนั้น ดงที่เห็นรกๆอยู่ข้างหน้านะคะเป็นต้นแค่แค่บ้านนะคะ โดนหนอนลงเหมือนกันใบกรนนะคะแล้วก็หญ้าขึ้นเต็มอยู่ปกติกันพี่บัวอยู่บ้าน ก็จะถอนหญ้าตลอดนะคะคือจะบ่ให้มันมีโอกาสได้แบบเนี้ยบ่ให้มันได้สูง แต่พอดี ไปทำงานประจำแล้วก็เลย บ่ค่อยได้ถอนนะคะหญ้ามันก็เลยบุญนะโตเร็วมากนะจ๊ะ ส่วนนี้คุณนายตื่นสาย กิจการพันแปดร้อยล้านนี่ <laughs> ของหงองอยู่จ้าโอ้แต่อีต้นแต่ต้นไม้พี่บัว ถอนออกก่อน พวกนั้นก็สิดินแห้งนิดนึงนะคะ ฝนตกแทบทุกสัปดาห์อยู่ค่ะ แต่ว่าบางมือที่มันบ่ตกแดดก็แห้งๆดินก็แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้มันสักหน่อย